เล่นเกมไม่เก่งแต่เรื่องเย็ดอย่าให้บอก MLG ไม่โดนอ่ะเสียใจ นี่360อ้าวหาย
We need reinforcements.
เลือด
Pin him down! Shit! I need help!
เล่นเกมไม่เก่งแต่เรื่องเย็ดอย่าให้บอก ต้องลงแบงนั้นแน่เลย ป่ะลง อ้าวจัดปิดประตูแม่งปิดหมดอีกเอ้า แบบนี้แล้วกันเนาะ นี่ก็มานี่หว่าตรงนี้เอ้า โอเคเรามายิงตรงนี้ปุ่มตุ้มตามตามแล้วก็ต้องไปตรงนี้สิ ทางตันนั่นไงแม่งปิดแม่งล็อกกู เก็บของ Checkpoint โอเค yes let's go down ลงแมงล่างที่ว่าตัวเอง จุบจุบแม่งระเบิดแน่เลยว่ะไอ้เหี้ยเพียบเลยระเบิด ลูกซองยิงไม่โดน <laughs> ฮ่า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 โอ้โหไม่โดน มีความส้นตีนมาก ที่ปืนลูกซองกูยังยิงไม่โดน Holy fuck ไอพวกศัตรูแม่งโง่ขนาดนั้นเหรอคิดว่ากูไม่รู้ว่าวางระเบิดไว้สีแดงขนาดนี้ไอ้ห่า360กังฟูจะทำได้ว่าแชท เอา360เดี๋ยว ต้องเข้าไปต้องไปทำตอนที่แม่งไม่รู้ตัว ขาดครึ่ง โอเค เปิดได้ไหม ไอ้เหี้ย ไหนลองกระโดดถีบประตูดิ ไอ้เหี้ยกระโดดถีบเดี๋ยวก็ไม่พังว่ะ กระจอกสิ้นดี เดี๋ยวก่อนนะ เราใช้ปืนตีแม่กุญแจแล้วแม่งกระเด็นเข้าไปในประตู ไปไม่ได้ อ้วนจ๋ามาหาปืนลูกซองกูแล้วอ้วนจ๋ามันระเบิดแล้วอ่ะ ยิงไม่ได้ว่ะแชทถ้ายิงคือระเบิดแน่ระเบิดสัตว์แน่ๆ ตู้มเลยอ่ะ อยู่ห่างดีกว่าดูจะเกิดอะไรขึ้น หรือต้องไปเปิดไปปิดแก๊สกันก่อน ถ้ากูเดินได้นะ ปิดปิดปิด ไอ้เหี้ยขนาดล้อยังสั่น what the fuck นี่แม่งต้นตีนอะไร ต้องใส่ต้องยิงว่ะ โอเคจัดไป มาแล้วกูก็อยู่ตรงนี้ yes แล้วกูยิง โอ้ นั่นไฟใช่ไหมน่ะ อ๋อนึกว่าท่อนี้แหมท่อเล็กนี่หว่ากูว่ามันแบบสั่นๆมันดิวโด มาอีกแล้วอะไรกับมึงเนี่ย one shot มึง one shot one shot
He's here!
He's here ฆ่าแม่งไอ้เหี้ย หมุนได้ไหม อ่ะหมุนแล้ว โอ้คุณก็พังสักทีที่อีกห่า <laughs> ดีแล้วไม่พัง โอเค ล็อก ล็อก ไม่ล็อก เข้าซอกเข้ามุม แล้วบอกว่ากูเป็นหน่วยลาดตระเวนนะแล้วกูก็มามุดนู่นมุดนี่ไอ้ห่าเอ้ย ไม่ work สักพักหนึ่งแม่งต้องหักแล้วกูก็ตก มีทางไปไหมโอ้โหแม่งมันดูสูงเลยวะ โอเค เราไม่ต้องเจ็บ เพราะจุดโหลดมันช่วยเราเราลงแบงล่างเฉยเลยครับเยส ถ้าชีวิตจริงเป็นอย่างนี้ดีมากเลยกูกระโดดลงจากตึกเว้ยแล้วกูก็ไปกูก็เข้าสู่โหลดสกรีน ตรงกลางตึกแล้วพอกูโหลดเสร็จกูอยู่บนพื้นแล้วแล้วกูก็ไม่ตาย ในทีวีนั้นมีอะไรอ่ะ ไอเฮียอ้วนมันคุยกับตัวโกงอ้าวเฮียอ้วนโดนยิงตาย สมน้ำหน้ามึง เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะไอ้สัตว์อยากโชว์ตูดให้กูนัก โดนยิงซะไอ้เหี้ยแต่แม่งเหมือนไม่ตายว่ะมันยังสั่นอยู่เลย ใครก็ได้ช่วยเอาดิวโดไปจี้ๆเขาหน่อยครับ โอเคแม่งแหลกแล้วกูไม่แคร์อะไรสัตว์ขี้เกียจออก เล่นแม่งเนี้ยจบ เป็นความรู้สึกเกมสมัยก่อนว่าต้องเล่นต้องถ้าเล่นนะต้องแหลก ไงล่ะอ้วนฮะ ไอ้เฮียนั่น มันล็อกมึงอ่ะ การที่ออกไปก็คือเอา อะไรวะเอาพลังใส่ประตู พลังขึ้นเต่าใส่ประตูตุ้ม มี mission ใหม่มาโอเค ต้องเอาพลังไฟฟ้าเปิดประตู เฮ็ดแม่ออฟไลน์ กด save ยิงแม่งเลย ไอ้เฮียอมตะแม่งไม่ตายว่ะแชท พี่โกงเฮียเฮีย เปิดไหมโอเคเปิด ทั้งหลายประตูเหลือเกินอ้าวเข้าไม่ได้ อือฮึฮึ อืม อือฮึอือฮึอือฮึอือ จ้า มาแล้วมาแล้วมา พวกนี้มันใส่หน้ากากนินจานี่หว่า Holy shit ยิงตูด Headshot ไม่ headshot ว่ะ เฮ้ยทำไมปืนนี้มันดูโหดตัดเนี่ยไอ้เหี้ยนี่มันปืนระเบิดนี่หว่า ปืนจรวดที่มันหุ่นยนต์มายิงเรา ถ้าทหารมาตรงนี้แสดงว่าเรามาทางถูกแน่เลย บอกว่าเราเปิด power เราเปิดสีอะไรแล้ววะเนี่ย ต้องเปิด3อันเลยเหรอ เย็ด โคตรเยอะ โหอลังการยิ่งใหญ่มากเลยค่ะเปิดเพลง เย็ด ตรงนี้มาแล้วงั้นออกไปตรงนี้แล้วกันลงไปล่างขวา มีอะไรให้เปิดไหม มีให้เก็บไหม no เปิด โอเค เอาเย่ เปิดแล้วแจก สีเหลืองเรียบร้อย แล้วอันนั้นสีอะไรอ่ะ เอา โอ้ เดี๋ยวดูใหม่เดี๋ยวดูใหม่สีอะไรวะ มันต้องให้เราเปิดกี่อันเนี่ย ครบแล้วเหรอ โห สองสักอีกสองที่ว่ะ6อันอะต่อกันหกหลอดเลยเหรอ6ท่อ เจ็ดครก save โอเคมาถูกทางอะ ตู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  ตูเอ้า360 9ไงละมึง มาโอ้ยังอยู่อ่ะเนี่ย แมว รอดใต้ จะไปได้ไหมไปไม่ได้กู โอเค Some pretty nasty shit. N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 asty fuck shit. ทักให้ดูหน่อย เอา the fuck อีไม่มีสวิตช์ไม่หาสวิตช์ไม่เจอว่ะ ลง โอ้กระโดดลงไปเลยไม่ต้องใช้บันไดหรอกคุณ ไหนสวิตช์วะ เสียงอะไร เสียงอะไร เสียงอะไรวะ เหมือนน่าจะพังเข้ามาตรงนี้เลย เย็ดโคก ไปเก็บลูกกระสุนเรียบร้อย Holy shit chat เหมือนจะลงไปกังฟูแต่แม่งไม่ได้ว่ะเสียใจ ไอ้เหี้ยไม่ตาย ชักชักครับชักชักชัก ไอ้ลูกทีปืนนี้ยิงแล้วมันจะทำให้ตัวแตกไหมเหรอวะ คราวนี้แม่งโดนยิงแล้วช็อตแล้วแถมเหลือแต่กระดูกเลยอ่ะปืนแม่งโหดตัดมาก เจ็ดโดอุ้ย นั่นไงมันต้องตัวแตกอย่างนั้น เราเอาระเบิดยัดตูด เล่นเองแล้วกันแชท <laughs> ลงนะลงนี่โอเค แต่กระดูกเลยว่ะไอ้เหี้ยแม่งช็อตจนเหลือแต่กระดูก โหดเหี้ย ได้อยู่ไอ้นั่นปืนอะไร ปืนระเบิดปะวะ ปั๊มปั๊มปั๊ม เปิดมันไม่เปิดให้กู ทำไม ไม่เปิดให้กู ฮะ แล้วกูจะไปเปิดสวิตช์ที่ไหนเนี่ย ข้างล่างนี้มีอะไรไหม เอา ลงมาแล้วขึ้นไม่ได้เนี่ย เฮียไงกูทำอะไรอ่ะ มีสวิตช์อะไรให้เปิดปะวะ ฮัลโหล สวิตช์จ๋า ตรงนี้ก็สวิตช์แต่แม่งเปิดไม่ได้ไอ้เหี้ยประตูกูพลาดประตูปะวะ ข้างบนนี้มีอะไร เหมือนไม่มีอะไรว่ะ มันต้องไม่เปิดสวิตช์ด้วยอ่ะ คือกูมาทางผิดว่างั้นเหรอ กลับได้ไหมเนี่ย แน่นอนครับว่ากูต้องขึ้นไม่ได้ไอ้ห่า แชทสวิตช์อยู่ไหนวะ คุณได้รับเงินสด50 บาทครับเติมเงิน ปัญญาอ่อนจริงแชท มาลงทำหาอะไร ประตู ทุบแม่งเลย ทุบแล้วก็จอแสบใส่กูลงล่างนี้โอ้โหไอสัตว์ อยู่ตรงนี้เอง เปิด แล้วก็เปิด เรียบร้อยแล้วก็ลงแบงล่าง โอเคเหลืออีกหนึ่งที่เหลืออีกหนึ่งที่เท่านั้น เสียงของเขานี่อลังการนี่เหี้ยเลย เกาะครบเลือดเต็ม Let's go Let's go อ้าวนี่ไง ทางไป เอาแล้วก็ตันอะไรวะ อ๋อมาถูกแล้วมาถูกแล้ว แล้วก็ไปปรับตรงนั้น ตรงนั้นปะวะตรงไหนเอ้ยนี่ไง ครบแล้วเว้ยแชท อ้าวเฮียไม่ครบ แต่สีน้ำเงินเราได้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็กลับไปข้างบนดูที่ประตูนั้นแม่งจะเปิดให้กูไหม ดูกันดีกว่าเนาะทุกคนจ๋า มึงเปิดให้กูเนี่ยนะไอสัตว์ประตู มึงต้องเปิดให้กูนะ แน่นอนครับมึงต้องไม่เปิดให้กูไอสัตว์ เฮ้ยมันบอกว่าอีกอันหนึ่งไม่ได้อะไรวะ ก็เปิดทั้งสองอันแล้วนี่ ว่าปุ่มต้องโดนกระทืบแน่เลย กดสองรอบสองที่แต่ไม่นี่ให้กูนี่กดแล้วอ่ะ แล้วข้างล่างเนี่ย อะไรอ่ะ เอ้าไอ้เหี้ยพังเหรอ อ๋อยังไม่พังยังไม่พัง มีกล่องบังแม่ไอสัตว์ กล่องอะไรวะ ก็ว่าแม่งกดไม่ติดมีกล่อง ไม่ชนกล่องแม่งเลยไม่ work ไอ้กล่องเหี้ยนี่เนี่ย ต้องเคลื่อนที่แม่ง มันต้องเอาไฟต้องเอา power เข้าไปในประตูอะแชทแล้วก็3ประมาณ3อะ แต่มันมี6ก็คือ3จุดเสียบไฟ3จุดแล้วประตูไปหาบอสไปหาอะไรผู้ชายอ่ะมันจะเปิดให้เราเข้าไปน่าจะเป็นบอสไม่รู้อ่ะ แต่ก็ว่าคงไม่ใช่บอสหรอกคนธรรมดาคนตัวโกงอ่ะ เขาเข้ามาได้ใช่ไหมตอนนี้ เพลงอลังการแต่ว่าต้องใช่แน่นอน นะครับเขาก็ได้เอาควยใส่เข้าไปในรูหีนะครับตอนนี้เขาได้เสียแล้วก็ล็อกไว้ครับตอนนี้ตัวเมียไม่สามารถ ขยับเขยื้อนออกไปจากตัวผู้แล้วนะครับ จิ๋มโดนล็อกแล้ว ประตูเปิดให้กูอันนี้ นั่นไงเปิดแล้วเว้ย save yes อะไรกันไอ้ห่าตัวลอยอย่างเงี้ยหุ่นยนต์ ไม่ <laughs> เป็นไรแชทเราก็สู้แม่งได้เราเคยสู้แม่งมาก่อนไม่ต้องห่วง กูว่าเริ่มสู้ลำบากอะ ไอ้สัตว์ รู้สึกเฮี้ยจริงไงแม่งยิงกูรัวเว้ยแล้วปืนกูแม่งก็สั่นแล้วกูแบบ เป้าแม่งมัว แบบ มั่ว slow motion แม่งก็มัวแล้ว ภาพมัวมัว ไม่ชัดเลย อีดอก อะไรช็อตอีกอะ เหลืออีกจุดเดียวเท่านั้น เปิดไฟจุดหนึ่งกูเข้าไปหาไอ้ตัวสุดท้ายบอสแล้วนะมั้งบอสผู้ชายหาน่ะแต่ตัวโกงน่าเป็นผู้ชายมันลักพาตัวผู้หญิงไปวะ ว่าปะแชท เปิดไม่ได้ เอ๊ะ เอ๊ะ ขวา แล้วก็ขวา ปืนใหญ่โคตรพ่อโคตรแม่เลยสัตว์ ไม่ใช้ เอา ให้เราทำอะไรกับห้องนี้วะเนี่ย กูระเบิดเหรอ ไม่ใช่มั้ง หรือให้เราลงไปข้างล่างวะแชทว่าปะน่าใช่วะเดี๋ยวก่อน มันมีช่วงเห็นปะเออใช่ด้วย ซ้าย ขวาเปิดเย้ นี่มันจุดใดโอเคที่สุดท้ายละเปิด โอเค work แล้ว work แล้วต้องไปอีกด้านหนึ่ง น่ากลัว <laughs> ยังไม่ถึงตอนน่ากลัว <laughs> แค่นี้ แต่สิ่งที่น่ากลัวจะเจอก็ตรงไอ้สะพานน่ะไอ้หาอ้วนน่ะนึกเปิดไปจะเจออะไรประตู นั่นคือตอนที่น่ากลัวแชทไปกลัวตอนนั้นดีกว่าตอนนี้แค่เราทำไขปริศนาทำหน้าที่เปิดประตู อ่ะ power เรียบร้อยไหมอย่าพังนะอย่ากวนส้นตีนนะ โอ้ได้แล้วเปิดประตูได้แชท เย้ บอสเฮียอะไรมาเลย จะดีมากนะถ้าการตายแม่งไม่สมจริงเกินไปตายกระเด็นแล้วยิงซ้ำอีก ยิงมั่วๆก็โดนไอ้สัสใน GTA ก็มี โอเคลงมาทางนี้แล้วเคยมาแล้วตรงนี้เย้ ออกไปเจอศัตรูมากมาย ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยต้องเป็นตัวโกงไอ้ผู้ชายน่ะ น้องผู้หญิงเราไปไหนแล้วอ่ะ เนี่ยแจ๊คมึงต้องเตรียมมึงต้องกลัวตรงนี้เว้ย แล้วใครยิงปืนแล้ววะ What the fuck ยิงใส่หุ่นยนต์เอาเหี้ยไปไหนอ่ะอุตส่าห์สโลว์เย็ดแม่ เนี่ยไอสัตว์แม่งยิงโดนกูแล้วกูก็สั่น เออ ขอร้องอย่ายิงโดนกูได้ไหมอีดอกเออสัตว์เอ้ย โอเคอ้วนมาแล้ว ให้กูทำไงต่อ
You have to destroy this facility before he lets her out.
เราจะต้องทำลายแลบนี้ก่อนที่ไอ้เฮี้ยนั่นจะปล่อยผู้หญิงออกมาก่อนปล่อยเธอมาก็คือออกมาเนี่ยเลย
Then เล่นเกมไม่เก่งแต่เรื่องเย็ดอย่าให้บอก
มี สี่ไพรอนเราจะต้องไป ทำลาย reactor
เล่นเกมไม่เก่งแต่เรื่องเย็ดอย่าให้บอก
ถ้ามันปล่อยอัลมาออกมา
You have to stop him.
เราจะต้องหยุด อัลมาหยุด ไอ้เฮี้ยนั่นไม่ใช่เสียงอัลมาใช่ป่ะไอ้สัตว์นั่นเสียงซับกูไอ้ดอก